เฮ้ยพวกมึงช่วยตั้งใจกันหน่อยได้ปะวะ
ไม่มีใครอยากทำพลาดหรอกเว้ย มึงอะเป็นที่อะไร ตั้งแต่เข้ามาละ
เอ้ยไม่เป็นไร เอาใหม่ได้เว้ย เอกนับเลย
เทอยู่ทิ้งเธอไปฉันก็ไหวอยู่คงไม่เป็นไรฉันทุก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 คนว่าฉันไม่เป็นไร แต่ นัด นัด มึงโอเคไหมเนี่ย
โอเคโอเค
ขออีกที
ทีนี้ไม่ด่านบ้างวะ ฮะ
มึงพูดแบบนี้มึงหมายความว่าไงวะ ที่กูบ่นมึงอ่ะ เพราะของมึงไม่ใช่ครั้งแรกไง มึงอยากให้กูพูดปะ กูรู้นะว่ามึงอ่ะแอบไปเล่นที่ร้านจนมึงแทบไม่มีเวลานอนอ่ะ คือ กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงทำไปเพื่ออะไรอ่ะ แต่กูขอให้ขอให้พวกมึงตั้งใจการแข่งหน่อยได้ปะวะ มันใกล้จะรอบชิงแล้วอะ คือถ้ามึงอยากเล่นร้านจริงๆอะ มึงก็ไม่ต้องเมาหนักทุกวันได้ปะ
กูทำอะไรก็เรื่องของกู พวกมึงแม่ง ไม่เข้าใจเหี้ยอะไรกูเลย ไม่เคยเข้าใจเหี้ยอะไรกูสักอย่าง